นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดที่สองนะครับ ก็คือเวลา ตัวกดล็อกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ ระบบจะยังไม่กางนะครับ มีกรณีแรกก็คือถ้าถ้าเราจะให้มันกางเลยนะครับ เรากดปลดล็อกสองครั้งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครั้งแรกไม่กางนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งกาง นะครับทีนี้เดี๋ยวลองล็อกดูนะครับ อันนี้คือโหมดสองนะครับในฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ มาดูโหมดสองในฟังก์ชันต่อมานะครับ ตอนนี้ยังไม่กางนะครับ กดล็อกครั้งแรกยังไม่กาง นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับกรณีที่จะกางนะครับก็คือ อ่าเราจะกดสตาร์ทนะครับ นะฮะ ระบบก็จะกางเห็นไหมครับ กางออกแล้ว นะครับอันนี้คือโปรแกรมโหมดที่สองนะครับ ฟังก์ชันที่สอง นะครับ